ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย ไปเห็นมันแอ่นหมดเลยอะ
มันก็จำเป็นแหละ
ไม่ได้ครับมันจะหัก ต้องกางออกเลย อืม
จะทำอะไรก็รีบทำ
อืม
ฮึบ
นะ
อะโวคาโดน้องมันนิสัยไม่ดีอ่ะ
โอ้ยน้องไปแล้ว
แล้วทำไมต้องมา หนูอยากกินอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ครับผม
มันดีอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเสียใจ น้องไปแล้ว